เราอันนี้ก่อนก็ได้
คือเอา
เอา
ตก
เอา
ที่มา
เฮ้ยปิวปิวปิว
อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
ตกเรียบร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับฮอจอเกมมอนะหรือว่า Hengjear Gaming วันนี้เรามีอยู่ map อะไรเอ่ยผมลืมชื่อแมปแล้ว
วันนี้เราอยู่กันใน map Carry a Friend หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ map พบเพื่อน
จะลักพาตัวเพื่อน
นี่อย่างเงี้ยนี่เราจะ ไม่คุณปาผมไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันมี barrier กั้นอยู่มาเราไปเล่นกัน อันแรกชื่อว่า basic นะครับ แบบเราต้องเริ่มจากอะไร basic basic ก่อน
มี basic จริงๆอ่ะฮอจอเกมมออีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้ผมเคยเล่นนะเมื่อไลฟ์สดถ้าทุกคนจำกันได้นะที่ทุกคนเคยเล่น เอ้ยไม่ดิที่ทุกคนเคยดูตอนผมทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง
นั่นแล้ว โอเคผมไม่ได้ดูนะ
ผม ก็รู้วิธีการเล่นบ้างอะนะ โอเคเราจะต้องขว้างปาเพื่อนเข้าไปตรงนู้นปึ๊บ
เฮ้ย
แล้วก็บ้าเพื่อนมา มาคุณแบกผม
ปลาลงไปได้ไหม <laughs> รู้สึกอยากปลา
เฮ้ยถ้าปลาเราก็เริ่มใหม่คู่นะเข้าเลยเข้าเลยอันนี้อย่าไปสนใจมันผมเติมใหม่
เว้ย อ้าว
เรียบร้อยเอาเฮ้ยมันจะให้เติม Robux ทำไม
เออ
โอเคเราปลดล็อกด่านที่2แล้วนะครับเป็นด่าน step นะนี่ step เหรอน่าจะต้องมีบันไดเยอะแน่ๆเลยโดยจากรูปนะครับผม step ก็น่าจะแปลว่าประมาณว่าขึ้นบันไดนะ
โอ้โห โอเค เป็นบันไดจริงเหรอ นี่อะไร
ไม่ คุณ ต้องหยิบผมไปแล้วก็ปา
ไปเลย กูไหน
เอาให้ปายังไงให้ตัวเองหล่นลงไปเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไอปิด UI ดีกว่ามันลบปิดละ ขึ้นไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 
นะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันได บันไดเหลืองอะบันไดเหลือง
อ๋อ โอเคมาแล้ว
ขึ้นไปแล้วหยุดก่อนหยุดรอก่อน
โอเค
เหลือง นี่
พอ
สลับกันอย่างนี้ เข้าใจไม่ยากนะแบบนี้ผมว่าใครๆก็เล่นได้ <laughs> เอาเฮ้ยปลาไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะเฮ้ย ปลาไปเลยเอา
speed
เฮ้ยใส่แรงให้มากกว่านี้ใส่แรงให้มากกว่านี้
speedrun
ปาไปเลย
นี่ครับเรามา speedrun เกมนี้ ไปปรับตอนนี้เลย
อ่า อ่า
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 เอ้ย ไม่นะ คือไอเนี่ยคือเจ้าคุณต้องเอาตัวฉันน่ะขึ้นไปแผ่นสีฟ้า กระโดดให้ตัวฉันมันเกาะอยู่ข้างบนน่ะ กระโดดเข้าไปเลยกระโดดเข้าไปหามันเลยกระโดดเข้าหามันเลยเอออย่างเงี้ยแล้วก็ไถไปไถไปเออนั่นแหละไถไป
เหรอ
ไถให้มันตรงๆ
<laughs> ผมไถนาไม่เป็น เออ
ไม่นี่มัน ไม่ใช่ไถนะแล้วอย่างเดิมไถไป
ไถ
แล้วก็เลี้ยวแล้วเลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆเออนั่นแหละ โอเคเอ้ยในกล่องในกล่องเจ้าคุณ โยนเข้าไปในกล่องโยนเข้าไปในช่องนั่นแหละในรูนั่นแหละเออโยนเข้าไป
เลย
เออ โอเค
อ่า
ตอนนี้ฉันก็ต้องทำเหมือนที่เจ้าคุณทำเมื่อกี้
อ๋อ ชื่อ
แล้วก็เรียบร้อย
เรียบร้อยขึ้นสวรรค์
ด่านสองผ่านไปครับผมแล้วต่อไป ลาวาโอ้ร้อนแรงแน่นอนเลยแบบไอ้ด่านนี้นี่
โยนผมเข้าไป เออนั่นแหละ
อุ้ยแหลก โอเค ผมว่าน่าจะต้องไปทางนี้ก่อน
รู้สึกปะอ๋อ
แล้วก็
ไม่ใช่นี้
เอ้ย รู้แล้วคือเราต้องกดพร้อมกันแน่เลยใช่ไหม ใช่เราน่าจะต้องกดพร้อมกันเจ้าคุณไปฝั่งนู้น
แป๊บหนึ่งพี่นั่งเลยปรับผิดนั่งเลย
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
อีกฝั่งหนึ่ง นี่คืออะไร
ไม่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 ฝั่งเจ้าคุณอ่ะสีแดงอ่ะ เออ
เดี๋ยว
อาจจะต้องกดพร้อมกันใช่ไหม ใช่เราต้องกดพร้อมกันแต่ว่า เราจะไปตรงนั้นยังไงอ๋อรู้แล้ว คือเรา น่าจะต้องโยนกันมา
อ๋อโอเค
ลองกลับมากันอาจจะต้องโยนกันให้คนหนึ่งไปโอ้เข้าใจละโยนขึ้นไปบนแท่นสีดำโยนไปเลยแล้วก็โยนเออนั่นแหละนั่นแหละ
ขึ้นไปขึ้นไป
นี่แล้วก็ปึ๊บนี่
เฮ้ย
IQ 200 800 ล้าน
เอออะไรเนี่ยโอเคไม่เอา
อันนี้อ๋อ มา
นี่
มากด
กด
แล้วก็อ่ะ
อ่ะ
เออ
เออ
เราต้องทำเร็วกว่านี้แน่เลยเราต้องทำเร็วกว่านี้โอเคเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้ว ครั้งนี้ เราก็ทำเหมือนมาครั้งที่แล้วนะ โดยการ
โอเค
กดปุ่มพร้อมกันจากนั้นกลับมาตรงกลาง
อ๋อมีเวลานับถอยหลังอยู่
แล้ว กดโยนกดโยนโยนก่อนโยนไปก่อนเออแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมา
ไม่
กดลิฟต์ขึ้นมา
เออ ต้องใช้สมาธิหน่อยฮะ โอเคครับผมตรงนี้
แล้วก็ เราต้องแข่งกับเวลาด้วย
โอ้โอ้
แล้วกดปุ่ม
เฮ้
เฮ้ยกดไม่กดไม่ไม่ติดไม่ติด โอเค
เฮ้มา
เฮ้ยเหลือ9 วิโอ้โห9 วิ9 วิ9 วิทันแน่นอน
แป๊บ 5 4 3 2 1ฟืบโอ้โห
โอเค แล้วเราก็โยนเข้าไปในกล่องปึ๊บ
<laughs>
โอเคต่อไปสลับกันอุ้ม
โยนเจียไปเลยได้ไหม
โยนเข้าในรูนี่ดิ เอ้ยนี่น่าจะ checkpoint แน่เลย
เออเอ้ย checkpoint เหรอมันก็ดีดิ
อันนี้สีเขียวยังไงเอ่ยไม่เข้าใจ
เปล่า
หนึ่งเหรอ your blue อ๋อโอเคเจ้าคุณต้องเดินต้องโยนข้ามไปอีกฝั่งนึง โยนข้ามไป กะดีๆแล้วโยน
เออ
อ่ะเจ้าคุณไป
เอ้ย ไม่ใช่ว่าตกปึ๊บเออนั่นแหละอืม อืม อืม
เอ้ย
เทเล
นั่นแหละ แล้วก็กด ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวรอกดใหม่
ของมือ
เดี๋ยวดูก่อนลองศึกษาก่อนน่าจะต้องอ๋อเราต้องกด2ปุ่มพร้อมกันโอเคโอเคขึ้นไปเลย กดน้ำเงินน้ำเงินพร้อมกัน เดินต่อไป แล้วกดน้ำตาลพร้อมกัน โอเค
เออ
checkpoint
โอเคมาแล้ว
ส่วนตรงนี้อ๋อสีแดงต้องโยนไป
โจ้
โอเค เหยียบนั่นแหละ
พี่รู้ไหมผมจะทำอะไรผมจะกระโดด
ไม่กระโดดมันไม่เป็นไรหรอก
อ้าว เอาละ
มาแล้วก็ตรงนี้ ลิฟต์
ครับ
เฮ้ยมันจะลงไปไกลไหม ขึ้นมาแล้ว
ไม่ถึงลงเวลามานะจบ
เฮ้ยคุณมั่นใจเซียน obby อย่างผมได้
เฮ้ย
มากดปุ่ม อีกปุ่มนึงอีกปุ่มนึง
อ๋อ
เราต้องกดพร้อมกัน
โอเค
โอเคผ่านแล้ว
yes
เยี่ยมเลย เอ้ด่านต่อไปคืออะไรน่าจะ อันนี้เนาะ ต่อจากลาวาแต่ทำไมอันนี้ผมปลดล็อกมันอะ
ฮะ
เราอันนี้ก่อนก็ได้
คือเอาลองตก
เอา
ที่มา
เฮ้ยปิวปิวปิว
อะไรวะเนี่ย
ปิวเอา what อ่ะ
ตกเรียบร้อย เหมือนผมเคยมา เหมือนผมเคยมา
เดี๋ยวอันนี้ ยังไง
อ๋อ ฮะ
อ๋ออ๋ออันนี้เราต้องไปตรงนี้ ขึ้นมาห้องเป็นสีฟ้าแล้วก็ เออใช่เลยอย่างนั้นแหละ แล้วตรงนี้ไปไหนต่อทางนี้
ก็
เอ้ยต้องแบกไปไหมอาจจะต้องแบก
เออ
นี่ไง เดี๋ยวนะจากการที่ดูต้องใช้ตัวถู
<laughs> ตัวถูโอ้โห
<laughs> หน้าถลอกไหมนั่นน่ะ
อุ้ยพี่ทำผมเจ็บเมื่อ
แล้วตัวคุณยิ่งสีแดงอยู่อะโดนเลือดอาบตัวแล้วมั้ง
<laughs>
นี่ถูกลับ <laughs> ถูกันไปถูกันมาแบบนี้
ถูกับ ถูนะเหรอ
อืม ตรงนี้อ่ะ
โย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 มีเวลาจำกัดมีเวลาจำกัด
เพราะเอาจริงๆมันไม่ต้องอุ้มมาก็ได้นี่หว่า เอาแล้ว
ไป
อ่ะ แล้วทำยังไง อ๋อ อ๋อ
โอเครู้แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วแต่ว่า
รู้ละ
กดสีเขียวหน่อยกดสีเขียวหน่อยเออ ก็คือเจ้าคุณต้องไปยืนใช่ใช่ใช่เจ้าคุณต้องไปยืน
โอเคเจอ
เฮ้ยเวลาสีน้ำเงินจะหมดแล้วรีบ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 เร็วเร็วขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ ไปเลยไปเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วรีบรีบไปกดไอ้สีเขียวเร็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 วสีเขียวสีเขียว
โอเคโอเคอุ้ยหมดพอดี เสียวเสียว
สีดำ
เนี่ย ตกใจนึกว่า
เดี๋ยว เอ่อ
นะ
เอ่อ
เออ
เอ่อ แล้วก็เราเดินเหยียบได้ใช่ไหม เหยียบได้เหมือนกันแหละเจ้าคุณ สีแดงอ่ะ
แบก
เออ
อุ้ยหมดพอดี
กระโดดกระโดดกระโดด
เสียวอ่ะ
เอาหน้าถูเอาถูเร็วเอ้ยอย่าถูไม่ใช่โยนถู
เออถูเหรอ
เหยียบปุ่มน้ำเงินหน่อยเออ
ห้า สี่ สาม
เอ้ย
พี่ ผมไปไม่ได้
เอ้ย
พี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันยังไม่ได้เหยียบไอ้นี่เลย ขึ้นไปก่อน
ไป ไปเลย
โอ้ยกิ่งกิ่ง กิ่ง
เดี๋ยวมา
เออ โอเค ไม่เจ้าคุณไม่ต้องมาก็ได้
ลืม ลืม
<laughs> คุณเหยียบไม่ได้อะ จริงเกมมันให้เราเล่นอย่างนี้นะแล้วกด teleport มา
โอเคชอบ ชอบ พี่ เออ เสียวอ่ะ เออ
เหมือนเดิมเอาหัวไปจิ้มอย่างนั้นแหละ
แล้ว
แล้วก็
แล้ว
ไปด้านซ้ายไปด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายทางง่วงอ่ะด้านซ้าย
อ๋อ
นั่นแหละ ด้านซ้ายได้เหรออ๋อใช่รอลิฟต์รอลิฟต์รอลิฟต์
ลิฟต์ไหน
เห็นลิฟต์ไหมด้านบนเนี่ยลงมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นไปขึ้นไปแล้วเข้าไปเข้าเลย
โย่
โอ้โอ้โอ้ถ้ามันบั๊กมันนี่น่าจะโอ้โหพูดไปทันขาดคำไม่มันบั๊กจริงๆด้วย
พูดเป็นลางสิ อุ้ยอุ้ยเริ่มโปรนะเริ่มโปรนะ
กดแล้วก็ไป
พกไอเจียมา
เอ้าโอ้โหโดดได้แม่นมากเลยลงตรงกลางเป๊ะ
เรียบร้อ ย ผมน่าจะปวดหัวตาย ด้วย
มันเป็นเรามันเป็นแมปพัฒนา IQ ไงเราจะได้มี IQ ที่สูงขึ้น ขึ้นลิฟต์เลยขึ้นลิฟต์ ไม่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 
ขอ
ไม่ ทนไว้
yes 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 yes
ทนไว้สวยได้ checkpoint แล้ว
ตาย
อันนี้คือคนหนึ่งต้องเหยียบใช่ไหม อ๋อเจ้าคุณต้องเหยียบดิแต่
ใช่ใช่
ทำไมมันไม่ขึ้นสีขาวให้อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูก่อน
อะไรไม่รู้
เฮ้ย กำลังดูอยู่แป๊บนึง คนอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เห็นด้านหลังไหมเห็นด้านหลังไหมโยนไปโยนไปโยนไป
ฮะ อ๋อ
โยนไป เอา <laughs> โยนไป <laughs> โยนยังไงเนี่ย โยนไปเราต้องกดพร้อมกัน
เออได้แล้ว
ไม่แล้วกดมาที่สีเขียวใหม่แล้ว teleport ไป
อ๋อ อ๋อ ทำไมรู้สึกเวียนหัวอยากอ้วกไงไม่รู้
ใครปิดใช้สมองเยอะจนอยากอ้วกอ่ะเฮ้ยอุ้มไปก่อนดิ
อ๋อ
แล้วก็หักเลี้ยวให้มันดีๆ
เออ โตเกียวดิฟอินโตเกียวไป
หักเลี้ยวให้มันดีๆ เรามีทางเลื่อนข้างหน้า จงรักษาระยะสวย
รีบรีบ ไม่ได้
อ้าวแล้วตรงนี้ทำไงอ่ะ
อะไรอีก อุ้มต้องอุ้มเจียบะอุ้มเจียปลา
เฮ้ยไม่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  ไม่ไม่ไม่คุณ ไม่มันไม่ใช่อย่างนั้น
คือปลาผิดทาง
ไม่ มันเป็นพื้นที่คุณเหยียบได้แล้วทำไมคุณต้องโยนผมไปล่ะ
ผมโยนผิดทางขอโทษ
เหยียบสีเหลืองโอเค เอ้ย
โดดมาโตเกียวดิฟดิฟ
เดี๋ยวดิฟ เฮ้ย
เอี๊ย
คือเกือบตกแล้วเนี่ย
เออดิฟเลย
นึ่ง เห็นแล้วเสียว เห็นแล้วเสียวตก
เออ
เฮ้ยเหยียบดีๆนะเหยียบดีๆนะ
นั่นแหละ โอ้ย
โอเคเราได้ checkpoint แล้ว อ๋อโอเค ทำไงวะ โอเครู้ละ
อ๋อ
ฮะ ฮะ เออ เออ อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วแล้วปีนเลย
อ๋อ
เฮ้ยมันดันกันเลย และกดและ กด
ฮะ
กด <laughs> เรียบร้อยมาแล้ว
เยสโอ้โห
โอ้โหเราตายไป17ครั้งใช้เวลาเล่น15นาที
21เลย
เราตายไป17ครั้ง
เลยนะ
โอเคกับ4ด่านที่เราเล่นไปนะ อยากควรมี EP 2ไหมแบบนี้ทุกคนคิดว่าไง
ผมว่าไม่ควรเออเราเล่นควรนะพี่ควร
ถ้าทุกคนว่าแบบนี้สนุกดีไงดี กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยเล่นอยากให้เล่นอีกนะครับผม
โอเคนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หอจอเกมมอแล้วก็ผมด้วยนะ ส่วนใครที่กด unsub ไม่อย่าลืมนะผมจะตามไปถึงบ้านคุณแล้วก็หลอกหลอนคุณ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะส่วนใครที่ไม่กดไลค์ไม่เป็นไรนะแต่คนที่กด dislike ผมก็จะตามไปหลอกหลอนคุณเหมือนกัน โอเค ไปเลย